หาเรื่องเสียตังค์อีกแล้วกู ทำของที่มองไม่เห็นมันก็เลยต้องซื้อเครื่องมือ หลายตังค์อยู่นะเนี่ยเดี๋ยวเปิดดูก่อนว่าไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไร ว้าย ตัวนี้เรียกว่า ออสซิลโลสโคป คู่มือมีมา สาย power สายป๊อป แบบคีบได้ อันนี้ ยู เอส บี ต่อเข้าคอม อันนี้ใส่ป๊อป แบบปักคีบ ใส่ป๊อปใส่แบบคีบได้มีสองตัว ยกออกมาสิ อืม โอ้โหดีกว่าสมัยเราเรียนเยอะเลยเว้ย ดูแวบๆอืม สมัย เรียนยังเป็นจอเขียวอยู่เลย จอหลอดอีกต่างหากไอ้นี่ แอล ซี ดี แล้ว ดูสิไหนมาดูสิ อ๋อของ Hantek โอ้เดี๋ยวนี้มันทำดีเว้ย พัฒนาไปเยอะเลย เอา ทำของมองไม่เห็น มันก็ต้องแบบนี้ครับ ไม่เหมือนรถยนต์ อืม ดีอย่างถูกลงไปเยอะเลย เอาแล้วอย่างอื่นล่ะมีอะไรอีก นี่ก็ สายโป๊บเมื่อกี้นี้ มิเตอร์แบบนี้ก็เป็นพื้นฐานอยู่แล้วทุกคนต้องมี ที่เป็นช่าง แล้วก็ ขี้เกียจวิ่งซื้อบ่อย ตัว R ล่อมันยกกล่องเลยพันตัว สองกล่อง นี่อีกกล่องหนึ่ง อันนี้กระจุกกระจิก MOSFET มั่งทรานซิสเตอร์มั่งอะไรลงตรงนางไปหมด นี่อีก อะไรเนี่ยโอ้ยที่ผายแล้ว กระจายเลย เพียบ นี่อีก เนี่ยเยอะขนาดไหนนี่อีกอีกเป็น tower เลย นี่ เต็มหมด แผงแลบอยู่ข้างในขี้เกียจยกออกมาแล้วเนี่ยเนี่ยทั้งหมด ทั้งหมดนี้พร้อมละ เดี๋ยวก็เครื่องมือพร้อม แต่ยังคิดไม่ออกว่าจะทำวงจรอะไร